หลงเมืองกรุง เราฅนใต้ถิ่นลูกตอ วันนี้ต้อมพาทุกคนมาที่วัดสวนแก้ว ใครที่หาของเก่า ใครที่หาของมือสองอยู่ ที่นี่มีตั้งแต่สากเบือยันเรือรบเลยครับ เดี๋ยวแลรถก่อน เดี๋ยวต้อมพาทุกคนข้ามไปปลานูกันครับ พิกัดของวัดสวนแก้วตั้งอยู่ตำบลบางเลน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีนะครับ นี่ครับเรามาข้ามมาปลานี่แล้ว ตรงนี้จะเป็นประตูหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่าประตูมหาสมบัติ ประตูหนึ่งจะเป็นของจีปาถะเลยครับ นี่ครับ จังหูหมด เดินเข้าไปแลกันครับ ดูแลยาวลอดไปถึงนู่นเลยครับ วันนี้ที่ต้อมมาเป็นวันธรรมดานะครับ คนก็เลยไม่ลุย คนไม่มากเท่าไหร่ แต่ของมันจังหูหมด หลายหูหลายตา นี่ครับ ของเล่นของไรมีเพ นั่นเครื่องเสียง วิทยุแต่แรก โอ้ มาแลร้านนี้ครับ มันเป็นโมเดล นี่ครับ แลครับ คนที่หาของพวกนี้สะสมนี่ต้องมาเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ประตูหนึ่งอยู่เลยนะครับ ของยังจังหูหมดเลยนะครับ เดินเข้ามาแลข้างในอิด โอ้ เป็นหุ่นยนต์ก็ยัง อันนี้เหมือนเกมเลย เกมม่วน <laughs> เกมม่วน เอ้า มินเนี่ยน มินเนี่ยนก็ยัง น่ารักดีครับ โอ้ แบ็คแมน แบ็คแมน แลกวางนี่ครับ กวางนี่เหมือนออกมาจากในการ์ตูนเลย เหมือนเปี๊ยบเลยทำ ไอ้มดแดง สไปเดอร์แมนก็ยัง นี่อุลตร้าแมนครับ นี่ก็เป็นเครื่องบิน โอ้ ร้านนี้ถือว่าน่าสนใจมากครับ ใครหาของเล่นโมเดลพวกเนี้ยไปสะสมไปเก็บสะสมนะ มาได้เลยที่นี่ เรามาแลกกันต่อครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ประตูหนึ่งอยู่เลยนะครับ นี่ครับของจีปาทะลุยแมท บอกไม่โตกว่ามีอะไรมั่งต้องมาเองครับ แล่ไปแล่มาก็ตาลายเหมือนกันครับ ตรงนี้ก็เป็นพวกแจกกัน เอ้า เป็นฉากรูปพระนะครับ โอ้ จังหูแมท พระพุทธรูปก็ยัง โอ้ นี่สวยจังครับ 350ว่ะ ถ้าแหล่ไม่ผิดนะครับ สวยจัง ข้างล่างนี้ก็เป็นแก้ว ใส่ราคามัน เท่าไหร่ 180อ่ะ ถ่ายไม่ถูกเหมือนกันครับ <laughs> ไม่รู้อีถ่ายตรงไหนก่อนดี ตาลายไปหมดมันจังหูเกินครับ ไอ้นั่นก็อีถ่าย ไอ้นี่ก็อีถ่าย ตรงนี้ก็เป็นพระบูชานะครับ จังหูเกินครับ พระพุทธาจารย์โต หลวงปู่สด โอ้ คนก็ไม่ค่อยมากนะครับ เพราะว่าเป็นวันธรรมดา ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่คนจัง ค่อยๆเดิน ค่อยๆแลครับ ใจเย็นๆ มันลุยจังหูเกินครับ อะไรมั่งล่ะนี่ <laughs> จังหูหมด อันนี้เป็นพวกกำไล นะครับ ลูกปัด สวยงามและปะนันนี่ครับ ตรงนี้ก็เป็น นากาโบราณ โอ้ เรือนนี้โบราณแน่นอน นี่ครับ เป็นร้านนาฬิกาโบราณนะครับ นี่ครับเจอร้านอ้วนนาฬิกา สนใจก็ตามเบอร์นั้นเลยครับ
ต้องดูนี้อันนี้ยาวอันนี้สั้น อันนี้ไปทำข้อมืออะไรบ้างเนี่ย มันยาวอ่ะ ตรงนู้นก็มีอีกหนึ่งข้อมือเห็นไหม นี่ก็
มาวันธรรมดาก็ดีเหมือนครับ เพราะว่า ไม่มาคนแรง ได้แลของได้เต็มที่ ร้านนี้อะไรมั่งอะ จังงู พวกปลั๊กไฟ แปลง ขวด ตัวเกียว ตัวเอส บานพับ โอ้ มีหูฟังกันครับ หูฟัง ไวเลส นี่ น่าจะเป็นของมือสอง นะครับ ถ้า ไม่ผิด นี่ครับ เป็นของมือสองนะครับ สภาพดี เอา มากลุก อึดอัดอย่างแรงครับ กับตัวนี่ เพราะว่าของมาเกิน พอเข้ามาในร้านนี่ พอของจังหู อันนี้ขวดน้ำ ไอ้ไรนี่ โอ้ เดี๋ยวเราเดินไปร้านนี้เลยที่ครับ โอ้ ยังเพ่นะครับ <laughs> นี่เราที่ข้าวมานี่สุดซอยของซอยหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับ ตั้งแต่เราเดินมาตั้งแต่ปากทางข้าวมาถึงท้ายซอย นี่เรากำลังจะออกไปซอย2เป็นดอกไม้สวยดีครับ เปล่า ไปครับ เดี๋ยวเราไป ตรงนี้เป็นทางต่อกับซอย2นะครับ ตอนนี้เราเดินอยู่ซอยที่2นะครับ เดี๋ยวแวะแหล่ร้านนี้ก่อน ไอ้ยอ มีอะไรมั่ง เดี๋ยวข้าไปเล่ครับ ข้าไปเล่ นาฬิกา นี่ก็นากา สวยดีนะครับ แบบนี้ไปแขวนตรงผนังเลยปะนั้น ขวานัง ขวาผนัง โอ้เห็นเลยตึงนึกตึงแต่แรก นี่ไปตั้งโชว์นี่สวยดีครับ ไปใส่ตู้โชว์ไว้ เรือสำเภา เรือสำเภาจำลอง แจกัน คืออะไร ถ้วยน้ำชานะครับ สวยดี น่ารักดีครับ 280 บาท มีแบบเหมือนกันแบบนี้อยู่2ชุดนะครับที่เห็นอยู่ สวยดีครับ นี่ก็เรือสำเภา กลอง <laughs> นี่คือกลองหน่วย150 บาท เดี๋ยวเราไปอีกร้านนะครับ นี่ครับร้านข้างๆ นี่ครับของกระลุยเหมือนกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ซอยที่2นะครับ ซอย2เข้าไปเลยที่ครับ จะมีฉากบรมรูป นะครับ แล้วก็แจกัน โอ้นี่ถ้าเข้าไป แน่นแจ๊กๆเลย เดี๋ยวเราไปซอยที่3กันครับ จะมีทั้งหมด5ซอย นะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินกันไปแลกกันครับ นี่เราเข้าซอย3พอเราเข้ามาซอย3ก็จะเริ่มเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์แล้วนะครับ พวกของตกแต่งบ้านจะอยู่พวกของจีปาถะพวกของ โชว์จะอยู่ซอย1ซอย2พอเข้าซอย3จะ เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์แล้ว นี่ครับ โอ้ เก้าอี้นี่ ข้างในก็เป็นโซฟา ตู้เป็นตู้โชว์ เนี่ยต้องมีตู้แบบนี้นะครับ ที่เราเดินซอย1ซอย2ถึงใส่ตู้นี้ไว้โชว์สวยดี โอ้ ข้างล่างนี่ก็ยังครับ เดินเข้าไปเลยตะกี้ โอ้ นี่ครับ ซอย3พอเราเข้ามา ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์แล้ว พวกไม้ซักไม้โบราณ มีเพ่ครับ โต๊ะตู้เตียง เก้าอี้ นี่ครับ ตู้โชว์ ส่วนมากก็จะเป็นไม้ซักไม้โบราณทั้งเพ่ นี่ครับแรกอะ นี่เก้าอี้อินนะ เก้าอี้โยก นี่ก็เก้าอี้ตัดผม พัดลม พัดลม โอ้ ชุดนี้สวยดีครับ ชุดนี้ก็สวย ตรงนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ซะส่วนมาก ไม่เป็นภาพวาดหรือว่าเป็น ภาพวาดนะครับ เป็นภาพวาด น่าจะเก่าจังงู โคมไฟ โอ้ ตู้นี้สวยดีครับ ตู้ใบข้างในนะครับ สวยดี สวยดี อ๋อ มีบล็อกน้ำ กระบอกน้ำ หิ้งพระ โอ้ นี่ครับ สวยดี แล้วเป็นคู่เลยครับ โอ้ เก้าอี้นี้สวยจัง ดูแลไปข้างในครับ ส่วนมากจะเป็นโต๊ะกินข้าว นะครับ นั่นครับ เฟอร์นิเจอร์ไม้สักไม้โบราณ โอ้โห ชุดนี้สวยดีครับ
บอกว่าไม่สมมติว่าวันนั้นมาซื้อเก้าอี้บอยใช่ไหม10ตัวแรกมันก็บอกธดาว่าทำพิธีนี้ซักแบบนี้แบบนี้ตะแคงกลับหัวลงนะมันจะได้ไม่ไปเกะตรงที่นั่งธดาซักแป๊บเดียวเสร็จ อีกวันนึงได้มาอีกได้ตอนเย็น16ตัว ไม่พูดไม่อะไรทำอย่างเดียว นั่งเองสั่งงานนะบอกว่าให้มาที่
มันจังหูเกินครับพี่น้อง EP นี้ผมขอตัดจบเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตามกับ part ที่2นะครับ EP วัดสวนแก้ว แล้วรับรองว่ามีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้เลยครับ ตามต่อ part ที่2กันนะครับ